อย่าคิดว่าคุณเป็นคนดวงแข็ง ใครว่าอะไรก็ไม่ฟัง ที่ภูเขาหั่วเอี้ยน เมืองเหมียวลี่ ที่ริมทางแม้มีป้ายเตือน ดินอ่อน ดินทรุด แต่เดือนมีนาคม ชาวเน็ตยืดอกถ่ายเซลฟี่ มีคนคอมเมนต์ ไม่กลัวตายหรือไง ผ่านไปไม่นาน เดือนเมษายน ตำรวจคนหนึ่งถ่ายเซลฟี่ที่นี่ ตกลงไปในหุบเขาเสียชีวิต นักปีนเขาบอกว่า ตรงนั้นเป็นเหว น่ากลัว ที่ในหูกรุงไทเป มีจุดเซลฟี่เด็ดๆ แผ่นหินยื่นออกไปเหมือนปากเหยี่ยว ยืนตรงนี้ท้าทายมาก ชาวบ้านบอกว่า มีคนนั่งตรงนั้นสองวันก่อนหน่วยกู้ภัยต้องมาช่วย
有人在那上面跌倒啦，有时候救难人员来救。
ถ้าฝนตกอย่าขึ้นไป
前几天也有过啊，就是下雨天也要上去啊。
ใกล้ถึงช่วงปิดเทอมฤดูร้อน กระทรวงศึกษาธิการเตือนนักเรียน เซลฟี่อย่างปลอดภัย ตึกสูง อย่าเลย ทางรถไฟ อย่าเลย สัตว์ดุร้าย อย่าเลย เพราะไม่ระวังคุณจะตายเลย อยากสวยอยากเท่ไม่เป็นไร แต่อย่าให้อกสั่นขวัญแขวน
我我喜欢自拍，不管在哪里都行。
อะไรเสี่ยงเกินไป อย่าทำ แสงชัย กิตติภูมิวงศ์ Rti Thai หวัน